กันด้วยนะครับผมโอเค เราจะมาเจอกับผีตัวใหม่นะครับ ที่พี่ได้ไปปลดล็อกมาครับ ไปดูกันเลย หน้าตามันจะเป็นยังไงกันนะครับผม ไป เดี๋ยวได้ดูนะครับ โอเคมันต้อง ตัวหน้าตาแปลกๆอะ เป็นปีศาจเหรอ ถ้าตายไม่เป็นไรนะครับ ก็แค่ให้เพื่อนเขาเสียเฉยๆนะครับ อีกแล้วหรือมีรูปอีกแล้ว รูปตา มันอยู่ชั้นเดียวแบบมันไม่ได้เสียงอะไรเลยครับ โกงแน่เลยมันอะ ไม่มี อุ้ยเกือบลงมาแล้ว เดี๋ยวเราขอดูมันก่อนนะครับ อยู่ไหนของมัน ใต้ดินว่ะ อย่าทะลุภาพนะ ผมก็อยากดูมันอะ ก็ดี ทะลุภาพอะ ไหนวะ โอ้ยนั่นไง มันเป็นผีครับ ขึ้นบนแล้วก็ต้องขึ้นตาม ผมกลัวมันทะลุภาพที่สุดเลยนะเนี่ย แม่งโคตรหลอนอะ แม่งเอ้ยได้เจอกับผีอะไรวะ ผีตายผ้าห่มหรือไง ไปด้วยกันนะครับ AI อยู่ไหน อย่าทะลุภาพมาล่ะ มาแล้ววะ ไอ้ปุ่มอัดคลิปแม่งอยู่ใกล้ เดี๋ยวผมก็ขอดูก่อนนะครับผม ผมได้ไปเติมดวงตามาแล้วนะครับผม ดูมาเลย ไปชั้นนั้นวะ เอ้ย อะไรวะ เก็บเวลามันทะลุภาพ เดี๋ยว ทำไมปุ่มเดิน ผมได้เล่นผ่านมาแล้วครับ